ตอนนี้เวลาบ่ายสามนะครับ ตรงสะพานนาเกตนะครับกับนาประดูนะครับ น้ำมวลเยอะมากนะครับ แล้วก็ไหลแรงด้วยนะครับ
ตอนนี้รถเล็กห้ามผ่านเขียนทางปิดด้วย
เออทางปิดเละข้ามผ่านนะครับ นี่ขับจี้ท้ายกันอยู่นะครับนะจะได้มี เส้นทางน้ำไม่เยอะนะครับ
นี่เราผ่านทางปิดมาเลยอ่ะเนี่ย โอ้โห เอาจอด
รถเล็กผ่านไม่ได้จริงๆนะครับ